ภูมิโสทยุ จงมาเปิดเลขผานาทีท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสสุวรรณโนท้าวเวสสุวรรณโนขออัญเชิญเจ้าค่ะ บ่าวแหลมช่องบ่าวแหลมกับพ่อแต้มเป็นผู้จะจูด ขอเสียงทายเลขผานาที ของประเทศ
ลาว
ของประเทศลาวเจ้าค่ะ ช่วยพลังจิตช่วยโดนนิมิตเขียนเป็นตัวเลข ของประเทศลาว เพื่อจะได้แจกจ่ายเป็นธรรมทาน ผู้ที่ชอบ ผู้ที่มักก็ค่อยจัด ผู้ที่ขัด ก็จงยกข้ามไปเสีย นิมนต์เนอปู่เวสสุวรรณโนมรณัง ผู้เป็นใหญ่แก่ ผู้ผีปีศาจทั้งหลาย ผู้เฝ้าขุมทรัพย์ ผู้เฝ้าคุมวิญญาณ วันนี้ขอเลข เป็นวัน
วันศุกร์มื้อนี้
ศุกร์ วันศุกร์
ครับ
พระศุกร์ลีพระเสาร์แทรก สีสีสีพระศุกร์ใสสีสวัสดีจะมหาราโพ นะโมพุทธายะสุวรรณโนมรณังสุขัง นิมนต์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  นิมนต์นะ ให้ช่องบ่าวแหลมกับพ่อแต้ม เป็นผู้ได้เสี่ยงทาย ให้ถูกปังเลยลาว ลาวพัฒนามันบ่
ครับ
ครับผม
จะออกวันนี้แล้วมันบ่นี่
ครับ
ครับ
เวลา
สองทุ่มครึ่งโดยประมาณ
สองทุ่มครึ่งนะ
ครับ
ขอให้ดังปังเลยนะเลขลาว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  ลาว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  ลาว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  ลาวห้าลาวหกลาวรั้ว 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 อ้าวเอาดับแล้วบอก เดี๋ยวจุดไป
ลม
ลมเดี๋ยวเอาเขียนเล่มใหญ่เอา
เอามาติดตามเด็กเล่าน้ำปูเด้อพี่น้องเด้อมัน <laughs> เริ่มไตบ่ได้บอกก่อน ปูมันทำพิธี
มันลมแรงนะเขียนเล็กมันเลยบ่อยู่
ลม
มันจริงบ่ ที่ว่าอัน ผู้ใดปราบสัมภเวสีฮะชื่ออะไรฮะ หมอปลานะ มันมีจริงบ่สัมภเวสี
มีอีหลีอยู่ครับ
ฮะ
ก็สิมีตัวค่อยสิมีหมอ
บ่เคยพ้อนะ
อืม
มีเขาเจ้าบ่แรงเขาเจ้าสิอ่อนอ่อน
ฮะ
อ่อนอ่อนจิตบ่ได้แข็งขนาดนั้น พอสิครับพอสิเห็นทั่วไป
นั่นบ่ สัมภเวสีมันก็จะพอๆกับผีใต้อดใต้อยากนั่นบ่
ครับ
อ้าวเกิดเลขเนอะเกิดเลขเนอะปู่เวสสุวรรณเลย
นี่เอาเลขทูป
เลขธูปก่อน
อืม
ลาวรั้ว เคยได้ยินบ่ลาวรั้ว
บ่เคยได้ยินครับปู่ลาวรั่ว
บ่าวแหลมเคยได้ยินบ่
บ่ครับผม
ราวรั้ว
ครับ
อืม
ราวรั้ว
บ่แม่นฮั้วบ่แม่นฮาวตั่วครับ
ราวลาวลาวรั้ว ลาวรั้วลาวห้าลาวหก ลาวห้า กับลาวหก
อืม เอาฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยปู่เพิ่นว่า
เขียนลาวก่อนลาวรั้วแล้วก็ห้าหก
ครับ
วันนี้เป็นสองภาค เนาะ
ครับ ภาคประเทศลาวกับภาคประเทศไทย
ภาคลาวพัฒนา
ลาวหาลาวหกพี่น้อง ลาวรั่ว
ลาวรั่วนี่เหมือนกับกุลาก็เหมือนเนอะ กึ่งกุลากึ่งลาว ถ้าเป็นไทยเลยนะ ลาวเลยลาวพวน
ลาวพวน
ลาวเออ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 ใกล้เคียงกับลาวพวน แต่ของพ่อแม่นลาวพวน ก็เหมือนกับอัน ลาวเรากับอะไรนะพอแต้มเป็นอันผู้ไทยบอก
ญ้อบ่ครับ
อืม
ย่อย่อผู้ไทยหรืออะไรเนี่ยอยู่เนี่ย
ลาวผู้ไทย อืม
อันเดียวกันเลยแต่เป็นสองกลุ่มเนาะ
อืม
แม่นบอก
อืม
อยู่นี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเรานี่นะ เขตอีสานเรามีมีกี่เผ่านะ มีกี่มีกี่จริตนะ เฉพาะอีสานนี่
มีสอง
อู้บ่แม่นสิบกว่าโดน
โม่ง
อีสานเฮาเลย
สิบกว่าเผ่าเออ
ไล่เบิดเทิงม้งเทิงอีก่อเทิงหยัง
หมดประมาณสิบเจ็ดน่ะ
แม่นบ่ครับ
อืม
โอ้ก็สิหลายอยู่แล้วก็ไล่
เขตนี่เขตเฉพาะภาคอีสานเราไปนี่
เฉพาะอีสานมานี่แต่โคราชมานี่
ครับ ครับ
อืม ประมาณสิบเจ็ด
ลาว
อืม
เผ่านี่แหละ
พวนลาว
อืม
โอ้ หลาย
อืม
โอ้ย คันไล่จั่งซั้นมันก็หลายแต่ว่าประเพณีแหม
โอ้
จารีตประเพณี
บ่เผ่านี่แหละเผ่าประเพณีก็คนละอย่าง
ครับ
อืมคนละอย่าง
อืม อืม
ถือซุ่มทางพุ่นก็
อืม
ดนตรีถือก็บ่เหมือนกัน
ถือเป็น ครับถือบ่คือกัน
อืม ประมาณสิบกว่าเผ่านี่
อ๋อพี่น้องมาแล้วบัดนี้เห็นแล้วเห็นแล้วอึ๊บ
เกิดแล้วบ่
ครับ
เกิดละ
เห็นเลข เห็นเลขสี่แล้ว
ปูเวศ ด่วน ปูเวศนี่ด่วนอยู่นะใจร้อน ไม่เป็นไม่
แม่นไวเลยอีหลี จวดจาดเลยพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง ว่าเป็นเลขสี่แล้วตัวเลขแรกนี่
แหลมบ่ล่ะ ถ้า
ชัดเจนแล้ว
ถ้ายังบ่าวแหลมนี่แม่นเลขสี่ <laughs>
ครับชัดเจนอยู่ครับ
สี่แท้
ครับ
ให้เกิดเนอะ มันอยู่ภูเขาควาย เล่าถึงพระธุดงค์มา พระเจ้าวาดวัดวัดตีนภูเขาควายจนบ่อยากให้พระขึ้นไปพระไทย ไปเผาเล็กไปเผาอันหินเขาหลายจนดำหมดว่างั้น
ไปหาเหล็ก
ไปหาเล็ก
หาเหล็กเลย
เพ่งกสิณไฟอย่างเดียวว่างั้นเลยบ่อยากให้ขึ้นไป
ก็ คนซาลือมาแต่ไหนแต่ไรเนาะ
เออ
ครับว่าเป็นเขตเป็นแดน
แดนแดนอาถรรพ์ก็แม่นบ่
ครับ
ผีกองกอยก็มีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เงือบผาผาที่หินเงือบเงือบนี่ ที่ปู่คุณอยู่ก็ยังอยู่อยู่ตัวเขาว่า เออปู่คุณก็คักอยู่หน่อย ไปถึงลาวเนาะ ออกไปที่สตัง นั่นเบาแหลมบ่ได้ละ เมื่อเขาบ่มาก็บ่มา
อืม ผมอยู่บ้านผมก็อยู่กับหมาจั่งซี้แหละผม
มันรู้จักไว้
เอารุ่นตัวที่สองพี่น้อง
เกิดแล้วบ่
ครับเห็นหอมนิดนึง ครับ มนๆจั่งซี้ มีอยู่สามอย่าง
อะไร
ศูนย์สามแปด
เก้าล่ะบ่มนบ่ข้างบน
มันแบบนี้อยู่ผม
เก้าก็มนอยู่เนอะ
เดี๋ยวก็เห็น
มันนั่นจะเป็นอะไรดิ
<laughs> มันยังเป็นสองอยู่นะ
ฮะสองอีกโอ้มนมนนี่หลายอย่างอยู่เนาะ
ครับมันนี่เป็นไปได้หลายอย่าง
สามก็มน
ต้องรอจังหวะ ถึงกลางก่อน ครับลุ่นไปน้ำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่ะ สงสัยสิเป็นสามละ หมวดว่างหันนี่ชนคักเนาะ ถูกสำนักเลย
เป็นไงสองหลายบ่
สามครับ
สามดิ
ครับ
สาม
เอาทำไมจะเลี้ยงอีกอะสามสี่น่ะเนาะ
ครับ
ข้างเทิงนี่สี่แท้
ครับ
สี่ สี่สามพี่น้อง
ตายตัวแล้วบ่สี่สามนี่
แม่น สามนี่สัตว์ละ
อ่าตายละอยู่ละ สี่สาม แล้วก็สุดท้ายนี่จะเป็นตัวอะไรจะปรากฏ นึกเบาแหลมขีดไว้แล้วบ่เนาะ
บ่ครับ อ๋อ
บ่ได้ขีดดิ
ครับบ่ได้เบิ่งเลย
บ่แม่นขีดขีดตรงเทียนน่ะนะ
โอ้
ขีดตรงธูปน่ะนะ
<laughs> บ่ครับ ถือเบาๆอยู่
แต่ว่าอัน เชียนนาดีเรามักถูกเนาะ
ครับ
อืม
เราเคยเฮ็ดอยู่บ้านเนาะ
อืม โอ้ยายดวง อยู่บ้านที่ไปนี่เนี่ย
เห็นบ่พี่น้องสัตว์บ่น้อ
จุดธูปอย่างนี้เนี่ยกลัวมันบ่ออกมันออกมาไปเว้าให้ญาติฟังถูกด่าเฉยแล้ว หกสองหกนั่นน่ะที่แรกว่าบ่เว้ากลัวมันจะบ่ออกมันแม่นบ่เนาะ เจ้าของคงจะดอดไปซื้อนั่นน่ะ ถึงแล้วไปตัวที่สามพอแต้ม
ใกล้ละ
ครับพอมุมๆนะปู
นั่นบ่
ครับลุ้นคือกันนะครับ
ลุ้นคือกัน
ครับ
อ่า ช่วยกันให้กำลังใจเนอะ
สงสัยอยู่
ฮะ
สงสัยศูนย์อยู่เลย มันมาอีหลีนี่ก็สิ ว่า เอฟ ซี สิเฮอยู่แล้ว
พอได้เฮบ่
มันศูนย์อีหลี ว่างวดนี้สรุปเลขกับพ่อแต้มเด่นศูนย์เนี่ย
อย่าว่างั้นดิมันจะไปตามเลขหลวงพี่อยู่วัดที่ว่านี่แหล้ว
โอ้ยยันเป็นศูนย์แล้วลงมาเลิกบ่วาก เลิกปานนี้เป็นไปได้ครับแปดกับเก้า กับศูนย์ ห่วย ตัวเก่าบ่เนี่ย คือเนาะ ว่าสามกับสอง
ฮะ
สอง
หรือว่าไง L L สิฮักว่า โอ้ยสอง
หักบ่
สอง
สอง
สองอีกอ่ะ
ผม
เอ้าทำไมเป็นสองสามสี่
สองสามสี่
สี่สามสองพี่น้อง
ป้า
โอ้ทำไมมาเป็นเลขอย่างนั้น
เลขเลี่ยงพี่น้องเอ้ย
อันนี้เลขกุมารทองด้วยนี่
ครับเลขเลี่ยงคักๆเลยพี่น้อง
เออสองสาม สี่ที่
โทษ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 
เอา
มี
อืม
ปากกา
โอกาสมีโอกาส
ปากกาแดงๆเขียนยาวๆไว้นี่ดิเขียนยายนี่เป็นรูป สี่สามสอง
ชัดเจนละสี่สามสอง
เอาอันนี้เป็นเลขกุมารด้วยนี่ยังไง หรือกุมารเบาแหละมานำมอง
หนึ่งว่ะ
อันนี้เป็นเลขเด็กๆด้วยนี่ เป็นอย่างนี้เลยดิ
ครับ
สองชัดเจนบ่
ชัดเจนครับ
งามหมดทุกตัว
ครับ
แต่บางทีก็สามตัวเนาะพอแต่มันจะคงคะตัวหนึ่งแม่นบ่
ครับ
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะครับ แนวทางมื้อนี้ครับผมก็คือลาวพัฒนากันเด้อพี่น้อง ครับ
บัดนี้ สี่สามสอง
ของปู่มีแต่ห้าหก
อืม
ปูหากับหก
ห้ากับหก
หัวใส่กันบ่ มีอยู่ไผอยู่มัน
นี่แหละ ดูว่ามันเข้าในเครือข่าย ตารางบ่ล็อกบ่เข้าใน เส้นอยู่บ่ หรืออยู่ใน อะไรก็ลองเบิ่งห้าหก วันก่อนนี่มันออกอะไรล่ะ วันอะไรมันออกวันศุกร์ที่
วันพุธ
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่ง เลขล่างออกศูนย์เก้า
รั่ว
เดี๋ยว เอาเลขปูมาจับใส่บ่
มีห้ากับหก เผื่อมันงาม ถ้ามันก็งามเอาแต่เลขทูบก็ได้
ครับ
ออกด้วยไปไป
สอง เลขที่ผมคำนวณได้ได้ตัวใดเนี่ย มันมีสองว่ะ
แม่เอาวิทยุอีนางไปไว้ไหน
เอาแม่เอาไปนำแม่
โอ้ยังว่ามันหาถามอยู่นี่นะ
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนามือแรง นะครับยี่สิบเก้ามีนาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ฤาษี กะปูว่าหากับหกแหละครับจะเอามาจับใส่กับเลขถูกหรือ เอฟ ซี มัก สามสองสองสาม สามสี่สี่สามกระจับเบาเด้อครับเด้อ อันนี้พอเตรียมจับออกมาหาสองหกสองหาสามหกสามแค่นี้ นะครับ เอาคอยแห้งๆรวยๆกัน
อันนี้ความคิดของพ่อแต้มเนาะ
พี่น้องเนาะ ครับผม
ความคิดของปูนี่หกสอง
อืม อืม
ห้าสอง
อืม
เออมีบ่ในนั่น
มีครับ
นี่
เออ
เออปูวะ
ห้าสองหกสอง
หาสองหกสองที่ปู
อ่าพอมันมี มีมันมันมันติงอยู่ห้าหกเนอะ
ครับ
เออห้าหกนี่บ่เที่ยงแล้วมันดิ้นอยู่
อืม ครับ
อ่า
เอา มีแค่นี้เนาะปูเนาะ
ไม่แค่นี้นะ
ครับแคปหน้าจอครับผม เอาโศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อแรงสองทุ่มครึ่ง
บัดนี้ก็จะเดินต่อด้วยรัฐ
พอกับพ่อแต้มอีก ครับคอยโศกๆมันๆกัน
รัฐบาล
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม